สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ จอดรถซื้อไอติมนะครับ ไอติม ไอศครีม น้าไลนะครับ ไอติมกะทิโบราณพี่น้อง คายฮ้อนมื้อนี้อากาศฮ้อนแดดจ้าครับ เรากำลังตักให้พี่น้องเออยี่สิบบาทมาได้หลายแท้เนาะบาทนี่ อันนี้เอาถ้วยละยี่สิบบาท สองถ้วย เราจะซื้อไปให้คุณแม่ด้วยนะครับ
ถั่วเหลียงใส่บ่
ใส่
ถั่วเหลียงเลย
ได้กินคือเก่าแซ่บคือเก่า วันนี้มีถั่วเหลือง ปกติเราสิใส่ถั่วดิน ถั่วดินขั่วหอมๆมื้อนี้เราใส่ถั่วเหลืองนะครับ เออ เปิดครับ เปิดซุมื้อ แต่ว่าโดนสิไปพักโดนสิไปอั่นไปว่าปีไปหาซื้อแนวกิน คุณเราตักให้ ไม่งั้นได้ขอนตลอด ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพร้อมเด้ อืม ถ่ายวิดีโอพร้อมโปรโมทให้เรา ลงช่องลงหยังพุ่นเด้ ดาราเด้นี่
บ่
มันจะไล่ อืม ให้ดูหน้าแม่ค้าหน่อยแม่ค้า
เมื่อนั้น เมื่อนั้นนี่ลากันวางได้หัวบ่เอ้า
พูดนะ ว่าไง
ไม่ได้ไล่ไปนะคือมีเห็น หมอลำดังโฆษณาให้เด้ แต่พอผมมีโทรศัพท์เนาะเออว่าว่าซั่นเอาตีซั่นดอก
<laughs> เออ หาของแสบต้องบอกต่อ
คือบอกเป็นตาดีแท้ซั่นได้บางทีมื้อนั้นแม่น
อืม
มื้อแรกๆแม่
เออ ของแซบต้องบอกต่อได้อพี่น้อง นี่ นี่ถ้วย อันนี้ถ้วยละยี่สิบเนาะ แล้วก็
แม่น
ถ้วยละสิบบาทบาทหรือสิบห้า ที่เป็นถ้วยถ้วยน้อยอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นอันกล้วยอันทุดกล้วยจักบาท
กล้วยสิบสิบห้ากับสิบบาท
มีสิบห้ากับสิบบาท มีเด็กหน่อยลางคนก็แล้วแต่สิซื้อขนาดใดเนาะ
เออ
อืม แต่ว่าข้อยกินหลายข้อยก็ซื้อหลาย อืม
ยังยังหามึงถั่วอันนั้นมันยังบ่บุ เอาเอาลูกไปวางไว้หั่นนะไปหาถั่วดินมันก็ดู
ว่าใด อืม
มันยังบ่ เออมันยัง นับจัด
เหลือโรยถั่ว
ของใส่ไห้ไหม
อืม
เดี๋ยวมันถั่วดินกันแถมมันมี
เอาพี่น้องโชคดีมีถั่วดิน โชคดี เพราะว่ามักถั่วดิน มันหอม พู้นนะคนขายแต่งตัวว่าแม่นเมียฝรั่งพู้นเด้พี่น้อง ข้อยก็ว่าแม่นเลาเป็นเมียฝรั่งคักๆนี่ล่ะ อืม